ชาวบ้านในจังหวัดชัยภูมิค่ะ ออกหาแมงดาแมงตับเต่ามาปรุงอาหาร แล้วก็นำไปขายได้ด้วย รายได้ดีมากค่ะ ขายได้ 500 ถึง 1,000 บาทต่อวันเลย สร้างรายได้ได้ดีมากๆในช่วงนี้ค่ะ หลังจากที่ชาวบ้านห้วยต้อนตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ เขามีการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ เขาก็จูงมือลูกหลานญาติพี่น้องเนี่ยออกไปหาแมงตับเต่าแล้วก็แมงดา พี่อุ้ยเคยเห็นไหมเคยเห็นหรือยังแมงตับเต่ากับแมงดา
แมงดาเคยเห็นครับแมงตับเต่านี่แหละครับเพิ่งเคยเห็น
นี่เลยอ่ะซูมเลยซูมเลย <laughs> ค่ะเขาจะออกมาหาในช่วงที่ท้องไร่ท้องนากำลังที่น้ำแห้งขอช่วงนี้พอเก็บเกี่ยวแล้วน้ำก็จะแห้งเนาะเขาก็ออกไปหาแมงตับเต่าแมงดามาปรุงอาหาร
ครับ
แล้วก็นำไปขายสร้างรายได้ค่ะ โดยจะเลือกหาในพื้นที่ที่มีน้ำอยู่ในระดับที่ไม่สูงค่ะ หรือน้ำอยู่ประมาณหน้าแข้งเนี่ยแหละ แล้วเขาจะใช้สวิงเนี่ยช้อนทวนน้ำค่ะ เพื่อหาแมงตับเต่าและแมงดา ซึ่งส่วนใหญ่แมงที่ชาวบ้านได้ก็จะนำไปคั่ว เอาไปแกงใส่หน่อไม้ดองกินเป็นอาหารค่ะ โดยเฉพาะแมงตับเต่าเป็นโปรตีนชั้นดีเลย มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะ แล้วก็ช่วงนี้แมงดาก็จะมีไข่เต็มท้องค่ะ ถ้าหาได้มากเนี่ยก็เอาไปขายได้รายได้ดี
อืม
ราคาของการขายแมงตับเต่า 100 ตัวจะขายได้ 70 บาท
ครับ
ส่วนแมงดานะคะ ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยราคาสูงเลย ขายได้ตัวละ 7-10 บาท ส่วนตัวผู้ราคาสูงยิ่งกว่า
อ่า
ขายได้ตัวละ 10 บาทเลยค่ะ สามารถสร้างรายได้ให้ชาวบ้านในช่วงนี้ได้ไม่ต่ำกว่าวันละ 500 ถึง 1,000 บาทเลยค่ะ โอ้โหโอ้ตัวใหญ่นะคะเนี่ยแน่นๆเลย
<chuckles>
<laughs>
ต้องลองชิมต้องลองชิมครับ
ค่ะ
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยครับ
โอ้อันนี้เมื่อกี้แมงดา
ครับ
<laughs> ตัวใหญ่มาก
ใช่
โอ้โหชี้เป้านะคะชี้เป้าลองนะลองไปหาดูนะ
ได้ครับได้ครับ
<laughs>